เชิญท่านวิรัตครับ
กราบขอบคุณท่านประธานที่เคารพกับผมนายวิรัตน์ วรศลิน พรรคเสรีรวมไทยท่านประธานครับร่างพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำในความผิดเกี่ยวกับเพศ หรือที่ใช้ความรุนแรง ฉบับนี้กับผมอ่านแล้วยังมีความไม่รอบคอบและไม่คงเส้นคงวาอยู่หลายประการ กล่าวคือท่านเดินมาถูกทางแล้วเห็นปัญหาแล้ว แต่การแก้ปัญหาเป๋ ออกนอกเส้นกับท่านรัฐมนตรี ก็เกรงว่าอาจจะทำให้ไม่สามารถบรรลุถึงวัตถุประสงค์ของการออกพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้อย่างแท้จริงนะครับท่านประธานครับกับผมจะขอไล่เรียงรายละเอียดแสดงความเห็นต่อท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรี เพื่อการปรับปรุงในชั้นถัดไปนะครับความเห็นประการแรกของผมก็คือก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสาเหตุของการกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศเนี่ย คือการใช้ความรุนแรงเนี่ยแรงจูงใจคืออะไร แต่แน่ๆ ก็แตกต่างจากอาชญากรรมเพศอื่นๆเช่นการฉ้อโกงลักทรัพย์ฉกชิงวิ่งราวทรัพย์เป็นต้น ก็ไม่ใช่ว่า เป็นความผิด ตามรัฐธรรมนูญ 98 อนุ 10 นะครับที่เป็นสสไม่ได้ก็ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวนะครับคนละเรื่องกันแต่ความผิดเหล่านี้เนี่ยถ้าคนมีเงินทำอย่างผมเป็นสสไปทำเนี่ยก็เกิดจากความโลภเป็นคนขี้โกงแต่ถ้าเกิดจากคนที่ไม่มีเงิน ทำก็เกิดจากความยากจนเป็นแรงจูงใจนะครับ เหล่านี้เป็นสาเหตุส่วนใหญ่ การกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศนั้น มีได้ด้วยหลายสาเหตุตั้งแต่การขาดความยับยั้งชั่งใจปัญหาการเลี้ยงดูครอบครัวปัญหาครอบครัวสภาพสังคม รวมทั้ง ผลจากการดื่มแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดไปจนถึงปัญหาทางจิตเวชนะครับซึ่งกรณีปัญหาทางจิตเวชนี้ เป็นสาเหตุสำคัญ ของการกระทำผิดซ้ำที่ยากจะป้องกันหากไม่ได้รับการแก้ไขก่อนที่จะส่งผู้ต้องขังกลับคืนสู่สังคม ท่านประธานครับตามรายงานของสำนักข่าวไทย PBS เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2561 นักจิตวิทยาสถาบัน จิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา ได้ค้นพบว่า ผู้ต้องขังคดีทางเพศบางส่วนมีอาการจิตเวช โดยเป็นการทดสอบตามโปรแกรมการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดทางเพศโดยเรือนจำกลางสมุทรปราการร่วมกับสถาบันจิตเวชศาสตร์ สมเด็จเจ้าพระยาร่วมกันศึกษานะครับ และก็ผลการศึกษาก็ออกมาว่าผู้ต้องขังคดีทางเพศส่วนหนึ่งมีอาการจิตเวชร่วมด้วยนะครับดังนั้น ก็มีการเสนอให้มีการบำบัดรักษาและปรับพฤติกรรม ต่อสิ่งเร้าสำหรับผู้ต้องขัง ที่มีอาการจิตเวชท่านประธานครับสิ่งเร้าก็คือสิ่งจูงใจสิ่งล่อใจสิ่งกระตุ้นอารมณ์นะครับเพื่อลดความเสี่ยงจากการกระทำผิดซ้ำโดยจะต้องได้รับการบำบัดรักษาให้หายก่อนที่จะพ้นโทษออกมาขอย้ำตรงนี้นะครับท่านประธานต้องได้รับการรักษาให้หายก่อนพ้นโทษท่านประธานครับในรายงานชิ้นดังกล่าวได้ระบุว่านักสังคมสงเคราะห์เรือนจำกลางสมุทรปราการเนี่ย เตรียมเสนอผลการทดลองทางจิตวิทยาให้แก่กรมราชทัณฑ์นะครับเพื่อให้คณะกรรมการ พิจารณาหลักเกณฑ์พักการลงโทษและลดวัน ต้องโทษ ของกลุ่มผู้ต้องขังที่มีอาการจิตเวชเพื่อให้ได้รับการรักษานอกเหนือจากที่ถูกคุมขังตามกฎหมายแล้วท่านประธานครับ นั่นหมายความว่าการประเมินอาการจิตเวชเนี่ย จะต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญเป็นระยะในระหว่างถูกคุมขัง ควบคุมตัวเพื่อให้มีโอกาสในการรักษาอาการให้หายก่อนที่จะพ้นโทษนะครับ และเมื่อครบกำหนดโทษแล้วหากยังไม่หาย ก็จะต้องมีมาตรการในการรักษา จนกว่าจะพ้นขีดอันตรายต่อสังคมจึงจะปล่อยออกมาได้นะครับ ดังนั้น ความสำคัญในประเด็นอาการทางจิตเวชของผู้ต้องขังจากการกระทำผิดทางเพศนั้น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นเรื่องทางการแพทย์เป็นหัวใจสำคัญของการแก้ปัญหาการกระทำผิดซ้ำนะครับกระผมจึงจะขอนำเสนอประเด็นที่ควรปรับปรุงในร่างพระราชบัญญัติดังต่อไปนี้นะครับประเด็นที่1ให้ทบทวนเพิ่มสัดส่วนของผู้เชี่ยวชาญทางจิตเวชในทุกขั้นตอนที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่ระดับนโยบายถึงระดับปฏิบัติการ ที่จะมีส่วนในการตัดสินใจอาทิเช่นนะครับ ในคณะกรรมการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำที่จะตั้งขึ้นตามมาตรา 8 ในส่วนของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งรัฐมนตรีท่านเป็นผู้แต่งตั้งนะครับ ท่านประธานครับควรกำหนดบังคับไว้เลยว่าจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาหรือจิตเวชศาสตร์อยู่ด้วยไม่ใช่เป็นเพียงตัวเลือกตัวหนึ่งที่ปะปนอยู่กับผู้เชี่ยวชาญในสาขาอื่นๆที่จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ครับนี่เป็น ประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2การบำบัดรักษาจนพ้นขีดอันตรายต่อสังคม ข้อนี้สำคัญมากต้องทำก่อนที่จะพ้นโทษ ผู้ที่จะประเมินว่าใครควรจะได้เข้ารับการบำบัด ก็จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญทางจิตเวชเป็นผู้มีหน้าที่ที่จะประเมินผู้ต้องขังทุกคนนะครับไม่ใช่ให้อำนาจพนักงานอัยการเป็นผู้วินิจฉัยเสนอศาลตามที่ระบุอยู่ในมาตรา 19 นะครับเพราะอาจจะเปิดช่องพนักงานอัยการเกิดการละเลย เพราะเกรงจะมีผลเสียต่อรูปคดีก็เป็นไปได้นะครับประเด็นที่3ในหมวด 4 มาตรการเฝ้าระวังนักโทษเด็ดขาดภายหลังพ้นโทษก็เช่นกันนะครับ ผมยังเห็นว่าควรให้น้ำหนักและความสำคัญกับความเห็นของผู้เชี่ยวชาญ ทางจิตเวชมากกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นท่านประธานในมาตรา 22 มีเนื้อหาที่ว่าหากมีเหตุอัน ควรเชื่อได้ว่า นักโทษเด็ดขาดจะกระทำความผิดซ้ำก็ให้ศาลกำหนดมาตรการต่างๆได้แต่ผมเห็นว่าควรระบุให้ชัดครับต้องมีการอ้างอิงความเห็นทางการแพทย์จากผู้เชี่ยวชาญเสียก่อนนะครับ และในส่วนวรรค 3ที่ระบุว่า ศาลอาจกำหนดระยะเวลาเฝ้าระวังในแต่ละมาตรการตามที่เห็นสมควร แต่ไม่เกิน 5 ปีนับแต่วันพ้นโทษตรงนี้ กับผมคิดว่ายังขาดเหตุผล รองรับตัวเลขว่า 5 ปีนี้มาจากไหน หากไม่มีหลักฐานทางการแพทย์มารองรับจะมีความจำเป็นอะไรที่จะกำหนดมาตรการ ตรงนี้นะครับหรือหากมีหลักฐานทางการแพทย์ที่ว่าบุคคลคนนี้ ยังอาจเป็นอันตรายเมื่อครบ 5 ปีแล้วก็ตามแล้วจะมีเหตุผลอะไรที่จะให้หยุด มาตรการเฝ้าระวังนี้ นะครับท่านประธานครับ ต้องมี คำตอบครับ ซึ่งคำตอบที่ดีที่สุดก็คือ การกลับไปสู่หลักการและหลัก ฐานทางจิตเวชประกอบพฤติกรรมของผู้ต้องหา ระหว่างช่วงเวลาเฝ้าระวังนะครับกล่าวโดยสรุปครับท่านประธานหากเราไม่ต้องการให้เกิดเหตุผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกมาแล้วยังไปกระทำความผิดเกี่ยวกับ เพศซ้ำซาก คุกคามสิทธิเสรีภาพผู้บริสุทธิ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าดังเช่นเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นไม่นานนี้ที่พนักงานรักษาความปลอดภัยหัวหน้ารปภข่มขืนเหยื่อสาวลูกบ้านคอนโดนะครับตรวจสอบประวัติพบว่าเคยติดคุกคดีความผิดเกี่ยวเพศ ล่วงละเมิดทางเพศเด็กมาก่อนนะครับเหตุการณ์เช่นนี้ ควรจะต้องแก้ไขให้ตรงกับเหตุแห่งปัญหาดังนั้นท้ายนี้กับผมจึงเห็นว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้หากจะประกาศใช้จะต้องได้รับการปรับปรุงโดยให้น้ำหนักกับหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์จากผู้เชี่ยวชาญมาประกอบการตัดสินใจอย่างชัดเจนมากกว่านี้ทั้งในเชิงนโยบายและการบังคับใช้มาตรการจากนโยบายจึงกราบเรียนแสดงความเห็นไว้เพื่อประกอบการพิจารณาในชั้นถัดไปกราบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ
ครับ